สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนการสร้างสารบัญอัตโนมัติ สารบัญตาราง รูปภาพและบรรณานุกรมนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมีไฟล์งานนะคะ ที่เราจะเอามาสร้างเป็นสารบัญนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็คลุมดำนะคะ หัวข้อแรกนะคะ แล้วก็ใส่เลยค่ะ เป็นหัวข้อเรื่องที่หนึ่งนะคะ อันนี้เราก็ใส่เป็นหัวเรื่องที่สอง แล้วก็เราก็ต้องทำทุกหัวข้อนะคะ สมมติอันนี้เป็นหัวข้อเรื่องที่สองแล้ว แล้วมันมีแยกออกมาอีก แล้วก็เป็นหัวข้อเรื่องที่สามใส่เลยนะคะ อันนี้ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจะลองทำให้ดูนะคะ สมมติอันนี้ยังไม่ได้ใส่นะคะ แล้วก็คลุมดำ แล้วก็กดหัวข้อเรื่องที่หนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วพอเราคอมพอพอเราทำครบแล้วใช่ไหมคะ ก็มากดนี่เลยค่ะ การอ้างอิง และกดที่คำว่าสารบัญ ก็กำหนดสารบัญเองนะคะ เราก็เลือกได้ค่ะว่าเราจะเอามีจุดอะไรไหม หรือว่าไม่มีจุดไข่ปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอเราเลือกอะไรเสร็จเรียบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กดตกลงค่ะ มันก็จะขึ้นมาให้เราครบทุกหน้านะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ต่อไปก็เป็นการทำสารบัญตารางนะคะ เราก็ต้องมีตารางก่อนนะคะ พอมีตารางปุ๊บเราก็ต้องใส่ชื่อตารางนะคะ โดยการกดแทรกคำอธิบายภาพ แต่อันนี้มันเป็นรูปใช่ไหมคะ เราก็กดที่คำว่าป้ายชื่อใหม่ แล้วก็พิมพ์คำว่าตารางลงไปนะคะ ตารางที่อย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็กดตกลง มันก็จะรันให้เราเป็นตารางที่หนึ่งนะคะ เราก็กดตกลงไปเลยค่ะ เราก็มาทำทุกตารางนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ แต่มันจะรันให้เองนะคะ เป็นตารางที่สอง เราก็กดตกลงได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นตารางที่สามนะคะ ก็ไม่ต้องพิมพ์อะไรเลยค่ะ ก็กดตกลงเลย พอเสร็จแล้ว เราก็มาที่หน้านี้เหมือนเดิมนะคะ เราก็กดที่แทรกสารบัญภาพ แล้วให้ดูตรงนี้นะคะว่าเป็นตารางหรือรูปนะคะ ถ้าเป็นรูปเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นตารางที่นะคะ เพราะว่าเราใช้คำว่าตารางที่ไว้นะคะ จากนั้นก็กดตกลงได้เลยค่ะ มันก็จะทำการรันมาให้เราแบบนี้เลยนะคะ ส่วนสารบัญรูปภาพก็ทำคล้ายๆกับสารบัญตารางเมื่อกี้เลยค่ะ กดเหมือนกันนะคะ แต่แค่เปลี่ยนตารางที่เป็นรูปนะคะ โดยการคลิกคำว่าป้ายชื่อใหม่นะคะ คลิกเลยค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่ารูปนะคะ รูปภาพที่นะคะ แล้วก็กดเลยค่ะ มันก็จะรันให้เราเป็นรันเองเลยนะคะ ก็มาทำทุกอันค่ะเหมือนเดิม ก็กดตกลงนะคะ แล้วก็มาลองรันดูนะคะ โดยการที่กดเหมือนเดิมค่ะ แทรกสารบัญให้เป็นรูปภาพที่นะคะ เพราะเราพิมพ์คำว่ารูปภาพที่เนาะ แล้วก็กดตกลงได้เลยค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ส่วนการสร้างบรรณานุกรมนะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องกดคำที่แทรกข้อมูลอ้างอิงนะคะ แล้วก็กดที่เพิ่มแหล่งข้อมูลใหม่ แล้วก็เลือกชนิดของแหล่งข้อมูลนะคะ เป็นหนังสือส่วนของหนังสือ บทความหรืออะไรต่างๆนะคะ แต่นี่จะลองเลือกเป็นหนังสือให้ดูนะคะ ก็พิมพ์ชื่อไปเลย ชื่อผู้แต่ง อันนี้จะสมมุติขึ้นมาแล้วกันนะคะ ชื่อ นะคะ แล้วก็ชื่อเรื่อง แล้วก็ใส่กรอกข้อมูลให้หมดเลยค่ะ นะคะ ก็กรอกให้หมดเลย นะคะ พอเสร็จแล้วก็กดตกลงค่ะ แต่ยังจะไม่ใช่นะคะ กดลบไปก่อนค่ะ แล้วก็กดที่คำว่าบรรณานุกรม แล้วก็กดเลือกได้เลยนะคะ ที่แทรกบรรณานุกรมนะคะ อันนี้เป็นอันเก่าที่พิมพ์ไว้นะคะ มันจะบันทึกข้อมูลของเราไว้เองเลยอย่างนี้นะคะ เนาะ ก็แต่ถ้าสมมุติว่ามีสองชื่อนะคะ เราก็จะทำการมีสองคนนี้นะคะ ก็กดที่เพิ่มแหล่งข้อมูล แล้วก็กดเลือกเลยนะคะ จะลองเป็นอย่างอื่นให้ดูเนาะ เป็นรายงาน ก็พิมพ์เลยค่ะ เป็นนะคะ จากนั้นเราก็กดที่คำว่าแก้ไขนะคะ เราก็กดชื่อของคนต่อไปเลยค่ะ กรอกให้หมดเลยนะคะ ชื่อกลางไม่ต้องก็ได้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็กดที่ตกลง แต่ถ้าเกิดมีอีกหลายชื่อเรากดเพิ่มไปได้นะคะ เราสามารถลบได้นะคะ แต่อันนี้จะลองเป็นสองชื่อให้ดูเนาะ สองคนนี้นะคะ ก็กดตกลง มันก็จะขึ้นตัวอย่างให้เราแบบนี้นะคะ เราก็ใส่ชื่อเรื่องเลยอ๋อไม่ใช่ดูให้ดีก่อนนะคะ เวลาจะกรอก จากนั้นก็กดตกลงได้เลยค่ะ แต่มันจะขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำการ ลบไปก่อนนะคะ แล้วก็กดที่เหมือนเดิมเลยค่ะ บรรณานุกรมนะคะ ก็กดเลือก แทรกบรรณานุกรมนะ มันจะขึ้นอันเก่าที่ว่าเรามีอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือ เรากรอกข้อมูลไว้ให้หมดก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยมา กดที่คำว่า บรรณานุกรม แล้วก็กดแทรกเข้ามาอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นชื่อเดียวนะคะ ที่ทำให้ดูเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสองชื่อนะคะ เขาก็จะใส่แบบนี้ให้เราเลยค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ง่ายๆนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณค่ะ